สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมพี่หมีเบส
และผมนะครับท็อปแดลาววันนี้พวกผมก็มาอยู่กันที่ MG เบส ออโต้เซลส์ สาขาบายพาสชลบุรีนะครับ
ถ้าถามว่า MG Best Auto Sale สาขาบายพาสชลบุรี มีดียังไง อย่างแรกคงหนีไม่พ้น location ที่เข้าถึงง่าย เดินทางได้ง่ายมากครับ
ใช่ครับ เพราะสาขานี้อยู่ใกล้กับแลนด์มาร์คสำคัญอย่างเซ็นทรัลชลบุรี เส้นทางไม่ซับซ้อนเลย ใช้เวลาเดินทางจากเซ็นทรัลชลบุรีเพียง สิบ นาทีเท่านั้น
บรรยากาศภายใน MG Best Auto Sale สาขาบายพาสชลบุรี ที่ยังคงมาตรฐาน ทั้งในเรื่องการตกแต่งและการบริการอย่างดีจากทีมงานมืออาชีพ
ภายในโชว์รูมก็ยังมีห้องรับรอง ซึ่งเพียบพร้อมไปด้วยเครื่องดื่มและขนม พร้อมให้บริการลูกค้าทุกๆท่านครับ
เรามีบริการนัดหมายออนไลน์ เข้าศูนย์บริการ MG ในเครือ Best Auto Sale ได้ด้วยนะครับ
ใช้งานได้ง่ายๆ ผ่าน ไลน์ โอ เอ แอดไลน์ แอท เอ็ม จี เบส ออโต้เซลส์
เพียงลงทะเบียนและเลือกสาขาที่ต้องการเข้ารับบริการ ระบุวันที่และเวลาที่ต้องการนัดหมาย หลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับเพื่อยืนยันการนัดหมายอีกครั้ง
เท่านี้ก็สามารถนัดออนไลน์เข้าศูนย์บริการได้แล้ว สะดวกสุดๆ
ในด้านของบริการหลังการขาย เราก็มีทีมช่างมืออาชีพที่มีประสบการณ์คอยดูแลตลอดเวลา
และสาขานี้ยังให้บริการ MG Supercharge ด้วยครับ ใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าสามารถมาใช้บริการได้เลย
ถ้าอยากได้รถ MG สักคัน อย่าลืมแวะมาที่ MG Best Auto Sale สาขาบายพาสชลบุรี ทดลองขับหรือนัดหมายเข้าศูนย์บริการ โทร ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง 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 ห้า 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 หรือ Facebook Page MG ชลบุรี Bypass Best Auto Sale โชว์รูมและฝ่ายขาย พร้อมให้บริการทุกวันตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีศูนย์บริการจะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
และสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึง MG ต้องที่ Best Auto Sales เท่านั้น
ฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเห็นหมีไหมด้วยนะครับ